แบร่ โยแล้วทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod Weird Mod นะฮะหรือว่าเรียกว่า mod เฉยนั่นเองนะฮะเราก็ต้องทำเสียงให้มันเฉยเฉยกันด้วยนะฮะ นะฮะก็วันนี้ก็จะมารีวิว mod Weird Mod นั่นเองนะฮะซึ่ง mod นี้ก็จะทำให้ตัวเกมของคุณมีม็อบ นะครับม็อบไม่ใช่ม็อบที่เขาไปประชุมชุมนุมกันนะฮะก็คือม็อบม็อบที่มันเรียกว่าเฉยนั่นเองนะฮะก็จะมีม็อบเฉยออกมานะฮะโอ้ย เจ็บคอ <laughs> นะฮะก็มีม็อบผมไม่พูดแล้วไม่อยากพูดเฉยอันนั้นอยากพูดจนได้นะก็จะมีตามนี้นั่นเอง นะฮะส่วนพวกหนังสืออันนี้ผมไม่อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ mod นะฮะนี่ผมแค่เป็นตัวช่วยจำนะฮะเพราะ mod นี้บางผมลืมไปบางอย่างด้วยบางทีนะฮะก็ ต้องจำกันบ้างนะฮะไม่ใช่เด็กท่องจำนะก็มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมี Stickman Talkman Fatman Witch Wither Creeper Crazy Bird นะฮะ Wester Bird Walkie Radio Knife Man Cyclops Man Fat Man Potion Stick Butter Monitor Spinning Feet แล้วก็ Villager Head นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละตัว ก็มีคุณสมบัติของมันเอง เอ้ยคุณผ่านคุณสมบัติของตัวมันเองนะฮะ ก็มาดูเรื่องของ Stickman กันก่อนเลยนะฮะ หลายคนน่าจะรู้จัก นะฮะว่า Stickman คืออะไร ตอนเด็กๆเคยเล่นกันหมดอะหรือว่าใครที่เด็กอยู่ก็น่าจะเล่นบ้างนะฮะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วไม่ทำร้ายเรามีเลือดแค่10นั่นเองนะครับ ก็มาเรา spawn 2ตัว ถามว่า spawn 2ตัวทำไมครับ เดี๋ยวดูครับหนังสือเล่มนี้ทำให้มันตามได้ มันก็เหมือนหวีนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้มันผสมพันธุ์ออกมามี Stickman ตัวน้อยๆออกมาด้วยนะฮะ ดูครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กทำไปได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ ยืนแค่ท่านั้นแล้วมันก็ทำกันนะเนี่ยครับก็มี baby Stickman ออกมาที่เลือด5นั่นเองนะครับ โอ้โห น่ารักกันไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะ ดู นะฮะ งั้นเราขอตบหน่อยจ้ะ ขอโทษขอโทษมือมันลื่น มือมันลื่น มือมันลื่น โอเคนะฮะ ก็เก็บว่าเพื่อพอเราฆ่าเราก็จะ drop กระดาษกันด้วย นะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้เลยดีกว่าจะได้จำได้ว่าไอ้พูดไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Talkman นะฮะ Talkman เอ้ยไม่ใช่ Talkman Tallman นั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าอีเปรตนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโจมตีเราด้วยการเตะเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ game mode 0แล้วมันก็จะเดินมาหา นี่ครับ ดูครับ เตะ ดูครับ เตะ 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 ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าสมมติฆ่าเราจะมีโอกาส drop Eye of Ender นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวมาช่วยปรึบเรียบร้อย นะฮะ ก็จะมีโอกาส drop Eye of Ender นะฮะ แต่รอบนี้ไม่ drop ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะฮะ คุณไม่ผ่าน นะฮะ ก็ต่อไปก็คือ Flash เอ้ยไม่ใช่ Flash Fat Fish นะฮะ หรือว่าเรียกว่าปลาอ้วนเองนะฮะ ซึ่งมันว่ายน้ำแบบ เรียกว่าไงดี ว่ายน้ำแบบเงิบๆนั่นเองนะครับ เหมือนหนูใต้น้ำนะครับ ซึ่งจะ drop raw fish นั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ก่อน ถ้ามาอยู่บนบกก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะเสียแบบยังไงพอมันขาดอากาศหัวใจไม่ใช่อากาศหัวใจ อากาศหายใจนะฮะ ก็มันก็จะเลือดก็จะลดไปเรื่อยๆนั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวเก็บคิวไปเลยดีกว่า ปึ๊บโอ้ แล้วก็อ้อ <clears throat> แล้วเวลาเราใช้ดาบไฟเอสเต็กไม่เป็นไอ้นี่โอ้โหแล้วฝนมาตกอะไร ทำไมวันนี้ถึงฝนตกกันนะโอเคไม่เป็นไร มาดู Wither Creeper กันต่อ Wither Creeper นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหัว Wither นั่นเองนะครับ แล้วก็คอยโจมตีเราด้วยอาดูเป็นตัวอย่างนะครับ มาให้ดูกันเลยครับ ให้เป็นสักขีพยานเดี๋ยวขอรอบนี้ขอไปฟัดกับมันหน่อยฮะ รอบนี้มันทนไม่ไหวฮะ เราขอ game mode 0ก่อน game mode 0นะฮะแล้วมันก็จะยิงหัว Wither ออกมาไหนอยู่ไหน โอ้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 นี่เนี่ยครับ ใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ โอเค นะฮะก็จะมีโอกาสที่จะ drop Wither Head นะฮะ ก็เหมือน Wither ธรรมดา แต่ว่าแค่มันจะ drop เป็น Wither Head ไม่ใช่ Nether Star ถ้า drop Nether Star มันก็โกงเกินไป <laughs> นะบางทีนะฮะ มาต่อไปมาตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นะฮะก็ต่อไป ไอ เอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยว Nether Star อ๋อจะบอกผู้ผิดครับขออภัยครับเมื่อกี้ ไอตัว Wither เนี่ยมันไอตัวหัว Wither มัน drop Nether Star Piece ซึ่งสามารถเอาไปสร้างเป็นไอ Nether Star ได้นะฮะส่วนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน Nether Star ก็คือไอตัวนี้นั่นเองนะครับจำในแค่นี้ก็จำผิดแล้วเนี่ยก็คือโดยการใช้ Nether Star Piece 4อันแล้วก็ Diamond อันหนึงแต่ผมว่าสุดท้ายค่า Wither คุ้มที่สุดนะฮะ <laughs> ตามนั้น นะครับ แล้วก็ต่อไปก็พูดเรื่อง Spawn Crazy Bird นั่นเองนะฮะ ก็คือ Crazy Bird ก็คือ นกเวนะฮะ มันก็จะร้องไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะให้ไอ้แร่สำหรับมันจะเป็นตัวไหนก็ได้ มันก็ตามอยู่นั่นแหละครับ มันก็จะตามเมื่อเราถือแร่นั่นเองนะครับ เหมือนเป็นวีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วกดพอกดมันก็จะให้อะไรมา มันก็จะให้ไอ้ seed มา แล้วมันก็จะหนีไปนะฮะ แร่เราก็จะลดลงไปก่อนเราทำเกมการ game mode 0ไปด้วย นะฮะ อ่ะเอาหนีไปละเอาหนีหนีหนีเอาหนีมาไป เอาหนีเข้าไป เออ เอาเข้าไป มาตัวที่สองด้วยกันละอ่ะ พอให้ไปแล้วมันก็หนีนะฮะ ดูสิมามันพอให้แล้วมันก็ขโมยไปเลยฮะ แล้วก็ถึงเวลาเราต้องไปฆ่ามันแล้วสินะ เอ้ย ไม่โดน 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 อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งมึงน่ารำคาญจังครับ ฟันโดนแต่มันไม่ตาย <laughs> นะฮะ เพราะเมื่อเราฆ่าแล้วเราก็ไม่ได้แร่เราคืนกันด้วยนะฮะ อันนี้ก็ต้องทำใจด้วยเหมือนกัน นะฮะต่อไปก็จะเป็น Spawn Big Ear นั่นเองหรือว่าไอหูใหญ่นะฮะปึ๊บโอเคนะฮะเป็นคล้ายๆหมีหน้าตาเป็น creeper แต่ผมชอบตามันนะเนี่ยชอบตายายด้วยเหมือนกันนะฮะโอ้จะพูดอะไรเล่นอะไรเนี่ยนะก็จะ drop ear skin นั่นเองนะฮะซึ่งเอามาสร้างชุดได้นะฮะเป็นชุดหมีนะครับก็วาง crafting เหมือนไอ อะไรนะพวกชุดเกราะธรรมดานั่นเองเดี๋ยวเอ้ยกดผิดจะกดใส่เผื่อไปกด ไอ้ลบเดี๋ยวเอา big ear เอาเมื่อกี้ลบกางเกงไปใช่ไหมโอเค มาปุ๊บปุ๊บเอ้ยถอดก่อนปึ๊บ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  นะฮะดูครับ แบะ โอเค นะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเกราะมันเท่าไหร่ game mode 0ปึ๊บ นะฮะก็เกราะก็ครึ่งหนึ่งนะฮะก็ครึ่งหนึ่งของเกราะ diamond นั่นเองนะสำหรับไอตัวชุดไอ้นี่นะครับก็ปุ๊บปุ๊บใส่เกราะ diamond เหมือนเดิม นะฮะแล้วก็มาต่อไป game mode 1เดี๋ยวเราเอาไอ้ไข่พวกนี้ออกมาให้หมดเลยจึ๊บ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 ปึ๊บอันนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกันถือว่าเดี๋ยวใช้นี่เรามาดูเรื่อง West Keeper กันก่อนเลยนะฮะซึ่ง West Keeper เนี่ยเมื่อเราเข้าไปตีเนี่ยมันก็จะทำเหมือนจุดไฟจุดประกายเดี๋ยวไปทำไกลๆหน่อยดีกว่าแถวนี้มันเป็นแถว Mod Showcase นะฮะอยากให้บรรยากาศมันคงเหมือนเดิมกับทุก part นะฮะก็มาดูครับเอาเข้าใกล้มันก็จะมีเห็นไหมครับรุมนะแล้วก็ระเบิดค่อนข้างรุนแรงแล้วผมก็ได้ Apple ด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาทำไมแต่อยากได้นะฮะแล้วก็มาลองอีกอันนึง ถ้าวิ่งสมมติวิ่งไม่ทันมันก็จะระเบิดมันเอ้ย อ้าวโอเคใบไม้พอดีนะฮะก็ นะฮะตามนั้นนะฮะก็ West Keeper ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวทำการ game mode 1กันก่อน นะฮะก็ต่อไปก็ Walking Radio ก็คือ Radio เดินได้แล้วมันก็จะเปิดเพลงอะไรของมันไปไม่รู้ รำคาญเว้ย เอาเข้าไป เดี๋ยว option มีเสียง sound เอาปิดเสียงไปเลยอันนี้ นะฮะโอเคมีเสียง sound แล้วก็กลับไปเปิดเสียงเร็ว โอเค นะฮะต่อไปก็ Knife Man นั่นเองนะครับก็คือ มันคือตัวนี้นั่นเองแล้วจะมีโอกาสในการ drop ดอกไอ้ drop ดาบ iron นะฮะเดี๋ยวผมไปฟัดกับมันให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงมามันวิ่งมาแล้วโอ้ฟันโดนะจึ๊บ จึ๊บโอเคนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะ drop ดาบ iron แต่รู้สึกรอบนี้จะไม่ drop นะฮะเดี๋ยวขอรออีกสักตัวหนึ่งถ้าไม่ drop ก็ย้ายไปอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ โอเคตัวนี้ drop ไหมโอเคไม่ drop โอเคไม่เป็นไรนะฮะต่อไปก็ Cyclops Man นั่นเองนะฮะแล้วได้ buff อะไรวะเนี่ยช่างมัน Cyclops Man นะฮะเป็นเรียกว่าอะไรดีวะ เรียกว่าเดี๋ยว มันไม่รู้ดิเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะฮะแล้วมันก็จะตีเรานั่นเองนะฮะเราก็แค่ฆ่ามันเท่านั้นแล้วก็ไม่ drop อะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นแค่ตัวเกะกะนะครับต่อไป Villager Head นั่นเองนะครับแล้วตีเราด้วยฮะ Villager ตีฮะดู ครับเอาเข้าไปมันก็จะใช้ไอ้ตรงส่วนล่างของมันนี่แหละตีเรานั่นเองนะคะหรือว่าเรียกว่าใช้กระปูในการตีนั่นเองนะครับ เรียกได้คิดไงว่าเลือดกระปุกกันเลยนะครับต่อไปก็คือ spinning feet นะครับตัวนี้จะไม่โจมตีเราแต่ว่ามันจะหมุนเท้าของมันตลอดเวลา นั่นเองนะฮะเมื่อมันขยับ แค่เนี้ยมันก็ดูเป็น particle มาสมมติผมตีมันปั่นนะปั่นครับปั่น ปั่นไปปั่นไปปั่นไปโดนฆ่าไปนะโดนฆ่าไปเถอะนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ปั่นเท้าของมันเองนั่นแหละ นะฮะต่อไปก็ Butter Monger นะครับมันก็จะตีเรา นะฮะจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะฮะตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราให้ชื่อมันว่าเนยแล้วกันนะฮะน้องเนยรักโลกนะคะต่อไปสุดท้ายนะครับก็คือ Potion Stick นั่นเองนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะตีเราแล้วทำให้เราติดพิษนั่นเองเดี๋ยวผมทำให้ตัวติดพิษนะไปติดดีติดครับ มันไม่ติดพิษสักทีวะ ไม่มันจะมีโอกาสติดพิษแล้วเวลาติดพิษก็จะติดไม่ใช่ติดแค่พิษธรรมดานะครับก็จะติดเป็นแบบพวก potion อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ slowness อะไรพวกเนี้ย นะฮะอาจจะติด hunger แบบนี้ด้วยนะฮะโอ้ไม่ติดสักทีมาฆ่าไปเลยแล้วกันนะฮะก็จะ drop stick ได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้มาเฮ้ยติดอีกครับทำไมมันไม่ติดสักทีวะ รู้สึกนานเกินไปแล้วเอาไปว่าให้รู้กันแล้วกันว่ามันสามารถทำให้ตัวเองติดพิษได้แล้วก็ต่อไปสุดท้ายก็คือไอ้อ้วนนั่นเองนะไอ้อ้วนไอ้อ้วนแม่งโหดไอ้อ้วนแม่งโหดไอ้อ้วนแม่งโหด โอ้โห นะครับแล้วก็ drop ไก่ด้วยนะฮะมาขอกินไก่ก่อน งำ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 แบบโอเค นะครับ game mode หนึ่งอีกทีหนึ่งโอเค นะก็ทำก็ สำหรับวันนี้ก็หมดไปเพียงเท่านี้ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาเดี๋ยวรอบนี้เอาแปลกๆนะฮะอยากให้ตัวนี้มันชื่ออะไรในภาษาไทยนั่นเองนะฮะของผมจะเรียกว่าเนยนะฮะของพวกคุณเรียกว่าอะไรคอมเมนต์มาได้เลยฮะรอบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะฮะในรอบนี้นะฮะก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอโยโลก่อนไปฮะโยโลโยโล